สวัสดีทุกท่านและท่านกำลังชมรายการ Skizz Youtube นะครับ ครั้งนี้อยู่กับเกม SF Net นะครับ เดี๋ยวกดผิดเองนะ ไม่เป็นไรครับเล่น บินเกอร์ไปเลยครับ ก็ นี่เลย ครับผม มีเหลือปืนอะไรบ้างเนี่ย ปืนไม่ค่อยเหลือเลย ตังค์มีเท่าไหร่ ตังค์เรามีเท่าไหร่ ปืนแคส4,000ใช้ปืนอะไรดี ใช้ ในดีไหม M16 4,000จัดไป ใช้เลยในนี่4,000เดี๋ยวหา สองนี่ ไม่ใช้สไนนี่เท่าไหร่3,000เก็บตังค์ซื้อ เฮ้ย ไม่ใช่ออกจากเกม อันนี้หาเซิร์ฟ mod เซิร์ฟ mod จ้ะ นี่เลย โอเค มาเซมาเลยดิจัดไป ได้อยากให้หนึ่งก็ได้ แล้วแต่ ให้สองเลยขอหนึ่ง พี่นี่สายโหด
Move out!
มาจัดไป หาก่อนนะแม่หา
Enemy down! Danger! Enemy down!
ครับ
Fire in the hole! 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 Enemy down!
นะไปหลับพี่ออยด้วย
Enemy down!
ใครใช้ลูกซองมีแค่พก เหลือหนึ่ง
Enemy down!
ตาย ฆ่าสองตายหนึ่งใครว่าฆ่าสาม มีฝูงกับเราอีก
Fire in the hole! Enemy down! I'm ready.
Fire in the hole! Enemy down!
โอ้โห ดีถ้ามา
Enemy down!
อ้าว
Fire in the hole!
ใช่ดิ
Enemy down! Fire in the hole!
แฟดไปก่อน สอง
Enemy
เป็นประมาณเพิ่มเดียวได้มั้งเนี่ย
Enemy down! I'm ready.
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ซื้อสไนดีกว่า
Enemy down!
Power up โดนไปแล้ว
Fire in the hole!
แฟดแฟดก่อนแฟดก่อน เรื่อง ตรงนี้ย่อไว้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down! Fire in the hole! Enemy down!
ตัวโดนฆ่าจากด้านข้างฆ่าห้าสายสามพวกใครฆ่าวะเนี่ยโคตรโหดเลย
I'm ready.
เปิดมาก็มีเชิง
Enemy down!
เปิดมามีเชิง
Enemy down! Fire in the hole!
เราไปซื้อระเบิด
Fire in the hole!
ระเบิดตายดีกว่าโอ้ยังไม่มีแคนเลย
Man down! Ready.
อยากได้แคนอะ
Fire in the hole! Enemy down!
Double kill แล้วก็ตาย
Enemy down!
โหโคตรโหดเลยลูกสอง
I'm ready. Fire in the hole! Enemy down!
โอ้ยต้องจัดปุ่มไหม
I'm ready.
ตายแล้วมันปาระเบิดได้วะ
Enemy down. Enemy down.
ออกจากเซิร์ฟบึ้ม
I'm ready.
กาดไปแล้วอ่ะ
I'm ready.
ชนะใสๆ400 9 400กว่า รอ level up ขาดแคลน item อ้าวเฟสสี่อย่างนี้ ด่านไหนดี ด่านนี้จะไป ไม่ใช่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 อย่างนี้สิ ทีม มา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 ได้ได้อยากเจอจัดไป ตังค์อยู่เท่าไหร่เอ่ย600เอง สตาร์ทเลยครับ เรารู้ที่ซ่อนดีๆ เราอย่าไปเกรงกลัว เรารู้ที่ซ่อนดีๆเราอย่าไปเกรงกลัว ทำไมไอ้นี่ยังไม่เข้าโอเคเข้าเรียบร้อย ทำไมเราเกิดฝั่งนี้อะไม่อยากเกิดฝั่งนี้ ไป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 
Enemy down. Fire in the hole! Enemy down!
แฟดไป
Fire in the hole!
แฟดไป
Enemy down! Fire in the hole! Enemy down! Fire in the hole!
โอ้ย
Danger! Man down!
วิ่ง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  ไม่ถึง อยู่ข้างหน้าอยู่ครบเลย กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
Enemy down!
เหลือ6 นัดสุดท้าย เอากระสุนหมด โอ้ no กระสุนหมด นี่เลย นี่เลย นี่เลย
Enemy down.
ตาย ฆ่าสองตายหนึ่ง ทีมเรานำไป 9 เนี่ยเราเล่น
I'm ready.
เนี่ย
Enemy down. Man down. Enemy fire in the hole. Fire in the hole. Man down. Enemy down.
โอ้ย ต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อน ดูเขาปิ้งโอ้ไม่ค่อยต่างกันเลย
Man down. Fire in the hole. Enemy down. Fire in the hole. Enemy down. Enemy down. Man
นี่ตั้งป้อมไม่ได้แหละเนียน
Danger. Man down. Enemy down. Man down. I'm ready. Fire in the hole. Fire in the hole.
จัดไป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 เรื่อยๆไปจัดไปจัดไป
Fire in the hole! Fire in the hole!
ชนะครับ รอบนี้ก็มาโชว์ชนะไปสองรอบแล้ว เสียงค้าง ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ